สำหรับเพื่อนๆที่ได้รับร้านเจ๊อ้วนข้าวมันไก่นะครับ พอมาถึงอ่ะ ให้คุณบอกเลขออเดอร์เลย ถ้าเกิดคุณมาแล้วคุณรอ คุณไม่ได้ ร้านไม่ทำให้ คุณต้องแจ้งเลขออเดอร์ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆไรเดอร์นะ มันจะมีร้านข้าวมันไก่ แล้วก็ของหวานแล้วก็เป็ด ของหวานน่าจะอยู่ตรงนี้ เราก็ไปรับเป็นเหรียญแล้วก็แลกแลกแลกเพราะว่าเจ๊อ้วนข้าวมันไก่จะมีน้ำแล้วก็มีขนมหวาน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยแหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผม 8322 นะ เมื่อกี้พี่เขาก็ทวนให้ผม โอเคนี่แล้วก็ได้ละเนี่ยก็ได้ละ 8322 ใครร้านรับร้านเจ๊อ้วนข้าวมันไก่ก็อย่าลืมบอกเลขออเดอร์นะครับผม
ไม่ว่ากันสวัสดีครับ สวัสดีครับ